สวัสดีครับ มื้อนี้พาทุกคนมาหาเห็ดเผาะครับทุกคน นี่ครับ ตอนนี้ก็ อุ้ย สับไปดอกหนึ่งครับ เห็ดเผาะหนัง นี่ครับ เห็ดเผาะหนังกำลังอ่อนๆครับทุกคน นี่ดอกแรกครับของวันนี้ครับทุกคน เรามาลุ้นนำกันว่ามื้อนี้เราสิได้หลายปานใดนะครับ นี่ดอกที่สอง อู้ ดอกนี้น้อยครับ โปะไว้ก่อน ที่สามครับ สี่ เห็ดเผาะหนังเพิ่นต้องหาแบบขวดๆนะครับ ทุกคนนี่ดอกหนึ่งครับ หมานๆครับหม้องนี้ แต่หม้องนี้หม้องหาบ่หลายครับ เพิ่งดอกนี้น้อย โปะไว้ก่อนครับ เพิ่นบ่ทันได้แตกขึ้นเลยครับ ถ้าแตกขึ้นเพิ่นจะแก่เนาะ เห็ดเผาะหนังเนาะ เดี๋ยวพาไปหาอีกหม้องหนึ่งครับทุกคน หม้องนี้ได้อยู่สี่ห้าดอกเนาะ พาไปหาหม้องใหม่ครับ เก็บรวบรวมหม้องละดอกสองดอกครับทุกคน ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจเนี่ยนะครับ จะได้มีเฮ็ดคลิปลงเรื่อยๆครับพี่น้อง ให้พี่น้องพาไปพี่น้องไปเก็บเห็ดเรื่อยๆ พี่น้อง ครับ เดี๋ยวปาพาไปอีกป่าหนึ่งครับทุกคน ไปเลยครับ เห็ดสามสี่ดอกครับทุกคน ใส่กระตาครับ แล้วมาพออีกแตกหนึ่งครับพี่น้อง นี่ครับ น่าจะแม่นนะครับ น่าจะใช่แตกเห็ดครับพี่น้อง ลองโกยเบิ่งครับ แม่นครับ นี่ครับ กำลังออก ดอกหนึ่งครับ นี่แตกหนึ่งแม่นบ่ ไม่ใช่ครับ ดอกน้อยๆครับ เมื่อกี้เหมือนเห็นแตกหนึ่งอยู่ฝั่งพี่ครับทุกคน นี่ครับแตกหนึ่งน่าจะแม่น แม่นครับ แตกลึกๆครับ แตกน้อยๆ แล้วก็อีกฝั่งพี่เหมือนเห็นครับนี่ นี่ครับ แตกหนึ่งครับ นี่ครับอีกแตกหนึ่ง นี่ครับแตกหนึ่ง ดอกใหญ่ครับพี่น้อง ครับอีกแตกหนึ่ง นี่ครับ ใส่กระตาครับ ครับแตกหนึ่ง ฝั่งนี้ก็มีครับทุกคน เดี๋ยวลบแสงก่อนครับ แสงแดด บังแดดก่อนครับทุกคน แต่ค่อยๆหาเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเหยียบแตกครับ เห็ดกำลังเริ่มออกครับทุกคน นี่ครับแตกหนึ่ง อู้ลบแตกซ้ำ นี่ครับ มื้อนี้บ่ได้เอาซ้อนมานะครับ นี่ครับแตกหนึ่งกำลังขึ้น นี่ครับไม่เบิ่งไกลๆเลยครับนี่ อืม เห็ดกำลังหน่อยหน่อยครับ นี่ครับแตกหนึ่ง นี่น่าจะดอกใหญ่อยู่ครับ อืม ดอกเท่านี้ครับทุกคน เดี๋ยวพาหาอีกครับ ก็ค่อยหาเนาะ นี่คงโมแมนครับ นี่ครับทุกคน แต่งามครับ เอ้า โอ้ยนึกว่าบ่แมน ลึกครับ แตกลึก เห็ดกำลังออก เมื่อกี้เหมือนเห็นแตกหนึ่งแถวๆนี้ทุกคน ซอยกันหานะครับ พี่ครับทุกคนแตกหนึ่ง แตกงามครับแตกนี้ หาครับหา นี่ครับแตกหนึ่ง บ่แมน มันเป็นแตกเล็กๆครับทุกคน มันก็เลยหายากจักหน่อย เพิ่นแตกกำลังแบบ กำลังเริ่มขยายไหมครับ แตกบ่ทันได้นูน แม่นบ่ครับนี่ บ่แม่นครับ นี่ครับแตกหนึ่ง ดอกนี้นิดครับ ดอกน้อยๆ พี่ครับทุกคน กูแตกงามครับครับ แตกงามครับ แตกยาวไปนู่นนะครับทุกคน ถมไว้ครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะได้หาง่ายๆเนาะ มามือใหม่ จะได้หาแตกง่ายๆครับ นี่แม่นบ่นี่ ไม่ใช่ นี่ครับทุกคน แตกเห็ดเผาะครับ สองแตก เนาะ ฟ้าฮ้องครับ
ฝนตกส่ำนี้ล่ะมันเกิดดี
แม่นครับ นี่ครับ แตกหนึ่ง แม่นบ่ บ่แม่น
เพราะว่ามันก็มัน
นี่ครับ แตกหนึ่ง แม่นบ่ โอ้ แตกอย่างงามครับ สองดอกครับ
จะว่าห้อยกล้วยจะว่าสวยกี่เดียว มันเดียวเลย
ผมมาแรกๆผมก็ว่า โอ้ พ้อจักแตกก็ดีใจแน่น่าดิ <laughs> พ้อสองสามแตกก็ดีใจ อาศัยว่ามาถ่าย YouTube ถ่ายลง YouTube นำแหม ถ่ายวิดีโอแหมครับ ให้พี่น้องเบิ่ง ก็หาก็เฮ็ดบ่ทันได้หลายเนาะ